เที่ยวไปตามตะวัน บุกบันไปตามลม สนุกสุขสมหัวใจหงายความ ยาวนานหรือสั้นแค่เพียงคำเอาตูแช่น้ำแล้ว
ซ้ำบายดี 4 ภาคทัวร์ สวัสดีครับ เที่ยวไทยสุขใจ ไปกับซ้ำบายดี 4 ภาคทัวร์
สวัสดีค่ะ โอค่ะ
แปมค่ะ
วันนี้เราก็อยู่กันที่กู่พระโกนา บ้านกู่พระโกนา ตำบลสะคูอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพามาดูนะคะโบราณสถานที่ที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
โลกสร้างสรรค์สวยงามให้เรา บอกให้รู้
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ด้านหน้าของวัดของปู่พระโกนากันแล้วนะคะ
ค่ะ ต่อไปเราก็จะเข้าไปศึกษาประวัติความเป็นมาที่อยู่ในปางกู่พระโกนานะคะ
กู่พระโกนา ตั้งอยู่ที่บ้านกู่พระโกนา หมู่ 2 ตำบลสะคู อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด กู่พระโกนา ประกอบด้วย ปรางอิฐ3องค์ บนฐานศิลาทราย เรียงจากเหนือถึงใต้ ทั้งหมดหันหน้าไปทางทิศตะวันออก มีกำแพงล้อม และซุ้มประตูเข้าออก4ด้าน ประกอบด้วยหินทรายเช่นกัน ปรางองค์กลางชั้นล่างสร้างเป็นชั้นๆ แต่ละชั้นมีซุ้มพระทั้ง4ทิศ หน้าปรางองค์กลางชั้นล่าง สร้างเป็นวิหารพระพุทธบาทประดับเศียรนาค6เศียรของเดิมไว้ด้านหน้า ส่วนปรางอีก2องค์ก็ได้รับการบูรณะจากทางวัดเช่นกัน แต่ไม่ถึงกับเปลี่ยนรูปทรงอย่างปรางองค์กลาง ปรางองค์ทิศเหนือทางวัดสร้างศาลาครอบภายใน มีหน้าบันสลักเรื่องรามายณะ และทับหลังสลักภาพพระนารายณ์บรรทมสินธุ์ติดอยู่ที่เดิม คือเหนือประตูด้านหน้า ส่วนทับหลังประตูด้านทิศตะวันตกหล่นอยู่บนพื้นเป็นรูปนารายณ์ทรงครุฑ ปรางองค์ทิศใต้ยังคงมีทับหลังของเดิมเหนือประตูหลอก ด้านทิศเหนือเป็นภาพเทวดานั่งชันเข่าในซุ้มเรือแก้ว เหนือหน้าการ นอกจากนี้ทางด้านหน้ายังมีทับหลังหล่นอยู่บนพื้น เป็นภาพพระอิศวรประทับนั่งบนหลังโค และมีเสานางเรียงอยู่ด้วย สันนิษฐานว่ากู่พระโกนาเดิมจะมีสะพานและทางเดินประดับเสานางเรียงทอดต่อไปจากซุ้มประตูหน้าไปยังสระน้ำหรือบาราย ซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณ 300 เมตร จากรูปแบบลักษณะศิลปกรรมทั้งหมดของภาพสลักและเสากรอบประตู ซึ่งเป็นศิลปะขอมที่มีอายุราวพุทธศักราช 1560 ถึง 1630 แบบบาปัว สันนิษฐานว่ากู่พระโกนาคงจะสร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่ 16
เราก็ได้ศึกษาประวัติความเป็นมาของกู่พระโกนาไปแล้วนะคะ
ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะไปศึกษาประวัติความเป็นมาของกู่กาสิงกันค่ะ
ตอนนี้บุ๋มกับบิ๊กก็ไปรออยู่ที่กู่กาสิงแล้วนะแปม
งั้นเราไปกันเลยไหมโอ
ไปสิ
เที่ยวไปตามตะวัน
ไปเล ย
บุกบันไปตามลม สนุกสุขสมหัวใจหงายความ ที่ที่ยาวนาน นั่นแค่เพียงคำ เอาตูดแช่น้ำแล้วเดินต่อไป
สวัสดีค่ะบุ๋มค่ะ
เพื่อสอบหา
บิ๊กค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่กู่กาสิงกันนะคะ
นภาคุณครอบสายลมคงหยอกไว้
ค่ะ ซึ่งกู่กาสิงนี้นะคะ เป็นโบราณสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
สายใจ ไหลลู่สู่สวรรค์
ค่ะกู่กาสิงห์นะคะตั้งอยู่ที่วัดบุรพากู่กาสิงห์นะคะ บ้านกู่กาสิงห์ตำบลกู่กาสิงห์อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาศึกษาประวัติความเป็นมาของกู่กาสิงกันเลยนะคะ
ไปกันเลยค่ะ
ค่ะ
ที่ไหนก็นอนที่นั่น ครูก็ลืมตาขึ้นมาดู
กู่กาสิงห์ตั้งอยู่ในวัดบูรพา บ้านกู่กาสิงห์ ตำบลกู่กาสิงห์ อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด กู่กาสิงห์เป็นโบราณสถานสถาปัตยกรรมแบบเขมรที่เรียกกันว่าแบบป่าปวน อายุราวปีพุทธศักราช 1560 ถึง 1630 เพื่อเป็นเทวสถานอุทิศถวายแด่พระอิศวร เทพพระเจ้าสูงสุดองค์หนึ่งในศาสนาพราหมณ์ มีขนาดค่อนข้างใหญ่และยังอยู่ในสภาพดีพอสมควร ประกอบด้วยปรางค์สามองค์ ตั้งอยู่บนพื้นศิลาแลงด้วยกัน มีวิหารหรืออาคารรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่เรียกว่าบรรณาลัย อยู่ด้านหน้าทั้งสองข้าง ทั้งหมดล้อมด้วยกำแพงซึ่งมีซุ้มประตูทั้งสี่ทิศ ถัดออกไปเป็นคูน้ำรูปเกือกม้า รอบล้อมอีกชั้นหนึ่ง ปรางค์ประธานหรืออาคารหลังที่มีสามองค์นั้นตั้งเรียงอยู่บนฐานเดียวกันในแนวเหนือใต้ แผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส หันหน้าไปทางด้านข้างของห้องยาวทั้งสองข้าง โบราณสถานประกอบด้วยปรางค์อิฐสามหลัง ตั้งอยู่บนฐานศิลาทราย เรียงกันในแนวเหนือถึงใต้ หันหน้าไปทางทิศตะวันออก มีซุ้มประตูทางด้านเข้าหรือโคปุระทั้งสี่ทิศ และกำแพงรอบอยู่โดยปัจจุบันตัวโบราณสถานถูกดัดแปลงสภาพไปมาก โดยเฉพาะปรางค์องค์กลาง ฉาบปูนทับและก่อขึ้นใหม่เป็นชั้นๆ แต่ละชั้นมีซุ้มพระพุทธรูปประทับอยู่ทั้งสี่ทิศ หน้าบันปรางค์องค์ทิศเหนือสลักเรื่องรามายณะ ทับหลังเหนือประตูด้านหน้าเป็นภาพนารายณ์บรรทมสินธุ์ ส่วนด้านทิศตะวันตกหลุดตกอยู่บนพื้นเป็นภาพรายมาทรงครุฑ ปรางค์องค์ทิศใต้ยังคงเหลือทับหลังติดอยู่ที่ขอบประตูหลอกด้านหน้าเหนือทิศ สลักเป็นรูปเทวดานั่งชันเข่าอยู่เหนือหน้ากาล รูปแบบศิลปกรรมที่ปรากฏอยู่บนทับหลังและหน้าบันเหล่านี้จัดอยู่ในศิลปะเขมรแบบปาปวน อายุราวพุทธศตวรรษที่ 16
หลังจากที่เราได้ทราบประวัติความเป็นมาของกู่กาสิงห์แล้วนะคะ
ค่ะ ต่อไปเราก็จะไปพบกับอั๋นที่วัดพระธาตุพันขันกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
ค่ะ
บุกบันไปตามลม สนุกสุขสมหัวใจหงายความ ที่ยาวนาน
สวัสดีครับ
หรือสั้นแค่เพียงคำ
อันครับ และวันนี้เราอยู่ที่พระธาตุพันขัน
เอาตูแช่น้ำแล้วเดินต่อไป
บ้านจำปาขัน ตำบลจำปาขันอำเภอสุวรรณภูมิ
ทดสอบหา
จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ครับ
นภาคลุมครอบสายลมคงรอบไว้
พระธาตุพันขัน เป็นโบราณสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดร้อยเอ็ด
สายใจ
และต่อไปเรามาทราบถึงประวัติความเป็นมา
ไหล
และความสำคัญของพระธาตุพันขันกันเลยครับ
สวรรค์
ตามมาเลยครับ
เมืองโบราณบ่อพันขัน พระธาตุบ่อพันขัน ตั้งอยู่ที่ตำบลบ่อพันขัน อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นปราสาทรูปสี่เหลี่ยม มุมก่อด้วยอิฐ ไม่หล่อปูนตั้งอยู่บนฐานสูง หันหน้าไปทางทิศตะวันออก มีทางเข้าด้านหน้าเพียงด้านเดียว อีกสามด้านที่เหลือเป็นประตูหลอก ส่วนชั้นหลังคาหักพังลงเหลือเพียงสองชั้น ส่วนประกอบที่ใช้ประดับตกแต่งตัวอาคารสูญหายไปเกือบหมด คงเหลือแต่ประติมากรรมไม่กี่ชิ้นและวงกบประตูที่แสดงถึงเทคนิคการเข้าวงกบแบบมีบ่า ต่างจากการเลียนแบบเข้าเหลี่ยมที่นิยมกันในระยะต้น เช่น ปราสาทภูมิโปด อำเภอสังขละ จังหวัดสุรินทร์ เมืองโบราณวัตถุชิ้นสำคัญที่สุด สันนิษฐานว่าเดิมคงได้ไปจากโบราณสถานแห่งนี้ ได้แก่ ประติมากรรมเอกมุขลึงค์ ลักษณะส่วนปลาย รุดภาค ลักษณะเป็นรูปไข่ มีพระพักตร์ของพระศิวะ ประดับอยู่ด้านหน้าส่วนฐาน เอกมุขลึงค์ชิ้นนี้แสดงให้เห็นถึงการผสมผสานของรูปแบบศิวลึงค์รุ่นเก่าและรุ่นใหม่หลังที่สร้างขึ้น ระหว่างพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 17
หลังจากที่เราทราบประวัติความเป็นมาของพระธาตุพันขันแล้วนะครับ และตอนนี้ผมก็อยู่ที่ที่หนึ่ง คือที่ที่สำคัญนะครับ คือบ่อพันขัน ซึ่งมีความเป็นมา ซึ่งมีความเชื่อนะครับ เรื่องเกี่ยวกับน้ำนะครับของผู้คนในปัจจุบันแล้วก็สืบต่อมานะครับ จนถึงตอนนี้นะครับ แล้วก็จะมีความเป็นมาความสำคัญอย่างไรนะครับ ตามผมมาเลยครับ
นภาคลุมครอบสายลม
ครับ และตอนนี้ผมก็อยู่หน้าบ่อพันขันแล้วนะครับ เรามาดูกันว่าบ่อพันขันจะมีลักษณะอย่างไร มีหน้าตาเป็นอย่างไร จะจริงไหมหรือไม่จริงนะครับ ที่ผู้คนในชุมชนบอกว่าบ่อพันขันนั้น ตักน้ำนะครับ วันหนึ่งก็ตักไม่หมดครับ เรามาดูกันว่าจะจริงหรือไม่จริง ตามผมมาเลยครับ
ไปใหญ่ ค่ำที่ไหนก็นอนที่นั่น รุ่งก็ลืม
ครับ และนี่ก็คือลักษณะหน้าตาของบ่อพันขันนะครับ ที่เราตามหากันมาตั้งนาน เรามาลองพิสูจน์กันดูนะครับว่า เราจะตักน้ำมันจะหมดจริงไหมครับ ว่ามันจะถึงพันขันจริงไหมครับ ลองดูเลยครับ
ตักดู
น้ำใสจริงๆครับนี่ สามารถใช้ ดื่มก็ได้ใช้อาบก็ได้ครับ
ไม่เชื่อเดี๋ยวผมชิมให้ดูครับ โลกในมายา จะบ้าก็ในเมือง เรียกลุงเรืองก็
ครับ และเมื่อผมตักออกมาดูนะครับ ใจกลางของบ่อน้ำก็จะมีขนาดเท่าขันนะครับ ลองดูครับ แล้วก็เราจะเห็นเป็นน้ำนะครับ ที่มันซึมออกมาจากชั้นหินตรงนี้นะครับ นี่ครับที่เขาเรียกว่าที่มาของบ่อพันขันครับ ตักไม่หมดจริงๆครับ หลังจากที่เราได้ทราบประวัติความเป็นมาของสถานที่ที่สำคัญทั้ง 4 แห่งแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น กู่พระโกนา กู่กาสิงห์ พระธาตุพันขัน และบ่อพันขันกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการทัวร์ในครั้งนี้ หวังว่าทุกท่านคงจะได้รับความรู้และความสนุกสนาน โอกาสหน้า หวังว่าเราจะได้มีโอกาสทัวร์ร่วมกันอีกนะครับ ขอบคุณครับ
ซ้ำบายดี 4 ภาคทัวร์ ขอบพระคุณค่ะ
เที่ยวไปตามตะวัน บุกบันไปตามลม สนุกสุขสมหัวใจหงายความ ที่ที่ยาวนาน หรือสั้นแค่เพียงคำ เอาตูดแช่น้ำแล้วเดินต่อไป